ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟื้นเดอร์นะครับเช้านี้เราก็พบกันเช่นเคยนะครับที่ นะครับชุมชนยูทูบเบอร์นะครับหน้าลุงพลป้าแตนนะครับหรือที่ตั้ง ที่ประดิษฐานนะครับขององค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะครับทาง นะครับ บ้านจำปาดงเหนือหมู่หก ตำบลกุดเรือคำอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครนะครับเราก็ ตอนเช้าๆนะครับเราก็จะนะครับมานะครับ พบกันนะครับพบกันนะครับตั้งแต่เช้า นะครับจนถึง ค่ำนะครับถ่ายคลิปไปเรื่อยๆนะครับก็เราทำอะไรนะครับอยู่ที่ไหนอย่างไรนะครับเราก็จะนะครับถ่าย คลิปนะครับให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังนะครับ ครับอันนี้ก็เป็น บ้านนกดาวนะครับนกดาว อันนี้ก็รถนกดาวนะครับของไทยบ้านนอกเด้อนะครับ นกดาวสีแดง นะครับรถนกดาวอันนี้ก็เป็นบ้านนกดาวนะครับ อันนี้ก็เป็น รถนกดาวนะครับของหมวดฟื้นเดอร์นะครับตัวนี้ สำหรับ ข้าวในนานะครับ ข้าวในนาของเราก็เขียวนะครับต้นใหญ่นะครับ ต้นใหญ่ขึ้นนะครับยังไม่แตกรวงนะครับยังไม่แตกรวง เพราะว่าเป็นข้าวงันข้าวงันนี่ก็จะจะแก่ช้านะครับข้าวงัน ข้าวดอนี่ก็จะแก่เร็วนะครับเราก็จะเกี่ยวเร็วนะครับ นะครับ รถนกดาวนะครับ อันนี้ก็จะเป็น อ่า อ่า morning morning อันนี้ก็จะเป็น ล็อกของไทยบ้านนอกเด้อนะครับจะเอาบ้าน บ้านนอกอะไรเนาะมาลงเนี่ย สำหรับบ้านหมวดฟื้นเดอร์นี่ไม่มีนอกนะครับ ไม่มีนอกมีแต่ยกขึ้นเลยนะครับอันนี้ก็ เดี๋ยวให้รอของบ้านเอ็นชาแนลนะครับ เสร็จก่อนนะครับ อืมอันนี้ก็เป็น นะครับบ้านของจิมมี่เรื่องจริง โอสตอรี่นะครับ แล้วก็เมฆสตอรี่นะครับ ตรงนี้ก็ยังว่างนะครับก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับพวกเราก็ ทยอยนะครับเข้ามาอยู่ เรื่อยๆอันนี้ก็เป็น บ้านของแอนชาแนลนะครับไม่นานหรอกนะครับเดี๋ยวก็เสร็จ ไม่นานก็เสร็จนะครับ หลังจากเสร็จแล้วก็ยกไปทำบ้านหมวดฟื้นเดอร์นะครับ บ้านหมวดฟื้นเดอร์ก็จะ ซื้อเสาเหล็กนะครับ ซื้อเสาเหล็กสองต้นนะครับ เสาเหล็กใหญ่ๆแบบนี้นะครับมันใหญ่ ดูแล้วมัน มันแข็งแรงนะครับดูแล้วมันแข็งแรงแต่ก่อนว่าจะเอาเสาเหล็ก เล็กๆนะครับ อันนี้ก็จะเอาสี่ต้น ต้นหนึ่งก็ ต้นหนึ่งก็หกเมตรนะครับท่อนหนึ่งหกเมตร ท่อนหนึ่งหกหกเมตรท่อนละหนึ่งพันบาทเราจะมาตัดครึ่ง นะครับเราก็จะมาตัดครึ่งนะครับ นะครับใช้เงินนะครับในจำนวน นะครับที่มีอยู่นะครับ เจ็ดพัน บาทนะครับ เจ็ดพัน บาท เราก็จะมาใช้ ในการสร้างบ้านนะครับ โดยจะเอาปูนนะครับปูน ปูนติดอิฐบล็อกนะครับล้อมรอบนี่ก็เป็นบ้านของชิดปากแปรนะครับ คงไม่อีกไม่เกินไม่อีกนานวันนะครับก็คงจะนะครับยกมานะครับยกมา อันนี้ก็เป็น บ้านของชัยชัยชาแนลนะครับชัยชัยชาแนล นะครับของเราก็เริ่มทยอยกันทำไปเรื่อยๆนะครับ ทำไปเรื่อยๆนะครับ ทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวปิดไฟก่อนนะครับปิดไฟ ปิดไฟให้ช่างชัยก่อน นี่นะครับอันนี้ก็เป็น เป็นบ้านของช่างชัยนะครับช่างชัย ด้านหลังก็จะ มีห้องน้ำนะครับห้องน้ำอันนี้ดูด้านข้างนะครับทาง นะครับทิศ ทิศตะวันออกนะครับด้านทิศตะวันออก นี่ครับ บรรยากาศดีมากนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นห้องน้ำนะครับของ ชัยชัยชาแนลนะครับสวยงามมากนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้าวนะครับข้าว นาข้าวนะครับนาข้าว เขียวขจีอยู่นะครับ นะครับนาข้าว ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับก็ขอฝากนะครับ ผลิตภัณฑ์นะครับของ พี ที สกินนะครับไม่ว่าจะเป็น พี ที Coffee นะครับ สามร้อยยี่สิบบาท ซีบัคทอนพัดเบต้าคูแคน ห้าร้อยเก้าสิบบาท นะครับ เจลอาบน้ำนะครับเจลล้างหน้า สองร้อยห้าสิบเก้า สองร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็ ครีมบำรุงผิวหน้า พี ที สกินนะครับก็ เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนะครับ สั่งซื้อสั่งหาช่วยลุงช่วยป้าได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ เก้า นะครับ สอง เจ็ด เก้า เจ็ดเก้า สี่ เจ็ดห้าสองหก ศูนย์ เก้าแปด ห้า หกสี่สี่ ศูนย์เก้าแปด ห้าหก ห้าห้าสองหกหกนะครับ แล้วก็ ศูนย์หกสาม สองสี่สอง ห้าหกสี่สี่ และศูนย์เก้าสอง สามเก้าสอง สี่สี่ห้าแปดนะครับ อย่าลืมนะครับสั่ง นะครับจากช่องนะครับสั่งจากช่องหมวดฟื้นเดอร์นะครับ นะครับก็ขอบคุณครับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ